สวัสดีครับผม ជម្រាបសួរครับ วันนี้ภาษาเขมรกับหนุ่มกัมพูชาอาสาเล่านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประเทศทั้ง 10 ประเทศของอาเซียนของเรานะครับ ว่ามีประเทศอะไรบ้างแล้วก็ภาษาเขมรพูดว่าอะไรนะครับ แล้วก็เติมภาษาอังกฤษให้นิดหนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มแรกครับผมนะฮะกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยชื่อประเทศเขาเรียกว่ากัมปูเจีย อีกทีครับกัมพูเจีย หรืออังกฤษก็คือ Cambodia นะฮะสองก็คือประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็คือประเทศไทยหรือไทยเหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็อังกฤษคือครับ Thailand อันนี้เราง่ายมากนะครับผม แล้วก็อันที่ 3 ครับบรูไนนะฮะบรูไนบ้านผมจะออกเสียงว่าปรุยเน อีกทีครับปรุยเนนะฮะก็จะมีรอเรือเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ภาษาอังกฤษคืออะไรครับบรูไนดารุซาเลมนะฮะโอเคครับ อันที่ 4 ครับผม อินโดนีเซียนะฮะบ้านผมจะเรียกว่าอินโดนีเซียหรือเขาจะใช้คำพูดแบบอินโดนีเซียนะฮะถ้าเป็นคำพูดแบบทั่วไปนะ แต่ถ้าตามคำอ่านเนี่ยคืออินโดนีเซียนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษคืออะไรครับอินโดนีเซียนะครับ <coughs> อันที่ 5 ครับผมมาเลเซียนะฮะบ้านผมก็เรียกว่ามาเลเซียอีกทีครับมาเลเซียนะครับภาษาอังกฤษครับคือมาเลเซียนะครับแล้วก็อันที่ 6 ครับผมพม่า บ้านผมเรียกว่าภูเมีย อีกทีครับภูเมีย แล้วก็หรืออีกหนึ่งคำก็คือมียันมามียันมา ภาษาอังกฤษคือครับเมียนมานะฮะคำที่ 7 ครับฟิลิปปินส์นะฮะฟิลิปปินส์นะฮะบ้านผมเรียกว่าฟิลิปปินส์คล้ายกันนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษคือฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับผมคำประเทศที่ 8 ครับผมสิงคโปร์นะฮะบ้านผมมี 2คำเรียกครับผมนั่นคือซังฮะโบไรอีกทีครับซังฮะโบไรหรืออีกคำนึงคือซังกะปัวนะครับสิงคโปร์ภาษาอังกฤษเนาะอันที่ 9 ครับผมเวียดนามโอ้โหอันนี้คือทับศัพท์เลยเวียดนามก็คือเวียดนามแล้วก็เวียดนามนะฮะเหมือนกันอันสุดท้ายคือลาวก็เช่นกันครับลาวลาวลาวนะครับผมก็วันนี้หนุ่มกัมพูชาอาสาเล่ากับคำศัพท์ 10 ประเทศของอาเซียนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อยากเรียนรู้ภาษากัมพูชาง่ายๆ ติดต่อมาที่ผมได้เลย อยากรู้อะไรถามได้เลยครับ ผมจะยินดีตอบกับทุกคำถามเลยนะครับผมนะฮะแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ จุมเรียบเลีย